ถือว่าเป็นที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
ไม่ราคาเริ่มต้นมันราคาเริ่มต้นเรายังไม่ปิด
เป็นของแท้ด้วยนะไม่ใช่แบบว่าไปซื้อตามแบบว่าตลาดนัดอะไรไม่ใช่นะ
ใช่ไหมอ่า
เริ่มต้น 250 บาทนี่ไม่มีแล้วนะ
ต้องมากกว่านี้ต้องมากกว่านี้นะฮะ
โอเค
อันนี้ไม่แกะกล่องเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ตุ๊กตาบลายของน้องโฟนะครับเริ่มต้นที่
ยัง รถ ครับ
250 บาทให้เท่าไหร่ครับ3นี่คือเท่าไหร่ฮะ
30,000นะคะ
3,000 เหรอครับพี่
3เท่าไหร่ครับ
สามไงครับ 3,000 เลยโอ้3,000ใช่ไหมครับ 3,000 ก่อนเลยโอ้โห
3,000 3,000 บาท
น่ารัก
มีอีกไหมคะ
250 3,000นะครับ
มีอีกไหมคะ
4,000
4,000 ค่ะ
ว้าว
มีอีกไหมคะ
ตุ๊กตาบายเมื่อกี้น้องมดแอบถามยังไม่แกะกล่องเลยใช่ไหม
4,000ก็ยังถูกอยู่นะ
อันนี้ยังไม่แกะกล่องเลยนะคะดูจากสภาพแล้วเนี่ย
เออ
4,000 ก็ยัง
โบซื้อเอาไว้แบบอย่างนี้เลยยังไม่แกะกล่องเลย
เพิ่มไหมครับ เพิ่มเป็น 5,000 ครับ
5,000 แล้ว
5,000เอาละครับ
5,000
มีอีกไหมคะ
อันนั้นเท่าไหร่คะ
11,000โอ
โอ้โห
้
เพิ่มไหมครับเพิ่มไหมครับ
ทุกคนนิ่ง
เพิ่มไหมครับ
โอ
10,000 บาท
้
ทำไมราคาไปเร็วมากเลยคะทุกคนดูนิ่ง
เพิ่มไหมครับ เพิ่มไหมครับ ด้านนี้มีไหมครับ
จะบอกว่า10,000
มีไหมครับด้านนั้นเพิ่มไหมครับ
ก็ยังโอเคอยู่นะเพราะว่าวันนี้ซื้อมามากกว่านั้นนะ
โอ้ย
จริง
หมื่นอีก
โอ
มากกว่านั้
คุ้ม
้
น
อยู่อีก
ใช่ยังคุ้มอยู่
เอา 12,000 12,000
หมื่นอีกเท่าไหร่
12,000
12,000 12,000
12,000 12,000ครับ 12,000 15,000 15,000ครับ
ถ้าไม่มีใครประมูลจะเอากลับบ้าน
15,000แล้วครับด้านนี้
คนไหนครับคนไหนครับ
15,000 ค่ะ
15,000
ด้วยนะคะกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มแฟนคลับโฟอย่าซีโซวูนะคะไม่มีเงินไม่ได้นะคะ
15,000 อ๋อ สู้กันอยู่
อย่าซีโซ
ตกลงว่า
โอเค
สรุปว่า
มี ก็มีชัวร์
มีอีกไหมคะมีมากกว่า15,000ไหมคะ
ตุ๊กตาบรายของน้องโฟนะครับ
17,000
17,000
17,000โอ้
เอาแล้วค่ะเอาแล้วเอา
เอาละ
มี
แล้ว
ยังคุ้มอยู่นะครับยังคุ้มอยู่
มากกว่านั้นหรือเปล่า เริ่มจะไม่คุ้มแล้ว
<laughs> ถือว่าทำบุญถือว่าทำบุญ
มีค่ะ 18,000
18,000
โอ
จะซื้อไปให้แฟนเล่นใช่ไหมคะ
้
อันนี้ดูท่าจะจริง
มีคนฝากประมูล
18,000ครับ
18,000 18,000ทำไมมีแต่ผู้ชายประมูลคะตุ๊กตา
เดี๋ยวนะคะ ซื้อไปให้แฟน
แฟนฝากประมูลแฟนฝากประมูล
ให้แฟ น เป็นแบบของขวัญครบรอบ anniversary อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป
มีอีกไหมมีอีกไหมตอนนี้อยู่ที่ 18,000นะครับ 18,000ครับ
อ๋อ
18,000
18,000ครับ
18,000แล้ว
ไม่มีใครสนเลขสองเลยเหรอคะ
อยากได้มากกว่านี้ครับช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับตุ๊กตาบรายของน้องโฟครับตอนนี้อยู่ที่
มีไหมครับ
18,000 ใครให้มากกว่านี้มีไหมครับ
มีไหมครับ
ให้มากกว่านี้จะให้คนแถมกลับไปด้วยเลย
เดี๋ยว ไม่มี
เป็นคนถือตุ๊กตา
ถ้างั้นอ่ะไม่น่าจะมีใครนะ มันไม่น่าจะมีใครประมูลนะเราไม่อยากลงมาประมูลใหม่อะค่ะ
เดี๋ยว
เราเอาที่18,000ไปก่อน
18,000ครับ 18,000มีไหมมีมากกว่านี้อีกไหม
18,000 เท่าไหร่ 20,000โอ้ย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 
โอ้ สู้ไหมฝั่งนี้สู้ไหมฝั่งนี้สู้ไหมน้องผู้หญิงเสื้อขาวสู้เปล่า
20,000แล้ว
โอ้
บอกเนี่ยบอกแล้วเนี่ยบอกกันแล้วเนี่ย
12,000 มาเลย
เอาแล้
รวมกันกับเพื่อนๆก็ได้ได้ทำบุญกันด้วยนะ
ว
นี่หารกัน20
ครับ
กว่าคนนะคะแฟนคลับเนี่ย
คนละพันคนละพัน
สู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ สู้ไม่ไหว
ไหวไหม
เอาคนละพันมา
แล้ว
ไหวไหม
เลยค่ะ
สู้ไหมสู้ไหม20,000 20,000
20,000ไหวไหม ไหวไหมครับ
20,000 แล้วค่ะ 20,000
เดี๋ยวทำบุญกันครับทำบุญกัน
ก็ เริ่ม ล่มกันล่มกันหมดแล้วอ่ะ
เริ่มไม่สบตาแล้ว ตกลงว่าพอ20,000จะปิดไหม จะปิดเลยไหม
อยากจะปิดไหมคะ
อยากจะปิดไหม
จะนับนะคะจะนับนะคะ เชื่อพี่ว่าไถพี่คนนี้ไปเรื่อยๆเหอะเดี๋ยวจะขึ้นไปถึง25,000เอง
ไม่ได้คือ
หาอีกคนหาอีกคนชูขึ้นมาก่อนได้ไหม
มีไหม
ถ่าย
20,000แล้วตอนนี้ด้านหลังมีใครจะประมูลตุ๊กตาลายของน้องโฟไหมครับ
ตอนนี้20,000ค่ะ 20,000
20,000ครับตอนนี้
และเงินทั้งหมดไปให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเราถือว่าได้ทำบุญร่วมกันนะครับแล้วก็ได้ตุ๊กตาบาย
มีไหมครับ
พี่นนท์ไปไหนละ
ใหม่แกะกล่องเลย
สู้หรือเปล่าพี่นนท์
พี่นนท์
20,000 นะครับไม่
20,000ก็ยังดีพี่นนท์
20,000 ครับอยู่ที่ 20,000 ครับ
อ่ะ
ท่านผู้บริหารครับของ RS Sky High ไปไหนแล้วครับ
พอบอก20,000
เอาล่ะ
20,000
ไม่เดี๋ยวถ้าลองเขาเรียกว่าประมูลชิ้นอื่นตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาให้สาวๆหรือ
ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
อ่ะ
ว่าเผื่อใคร
ค่ะ
ถ้า
ต้องการ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะให้โฟมดนับแล้วนะครับครับผม20,000ที่
ค่ะ
หนึ่ง
ช่วยกันนับเลยสองสาว
อ๋อรอ
100
ไม่ใช่
99
20,000ที่หนึ่ง
98 อันนี้ออกแนวเสียดายของนะคะ
ส 20,000 ครั้งที่หนึ่ง
อ๋อร
โอเคนับ1
อ
ถึง 3เราจะเคาะแล้วนะคะ
จ้า ย้ำ 20,000ครับ
หนึ่ ง
20,000ครั้งที่หนึ่งครับ
วันทั้งสองออกมาจะดีค่ะ
ก็รออยู่อ่ะสอง
20,000ครั้งที่สอง มีไหมมีไหม
จะสามหรือยังคะรออยู่ออกแนวเสียดายของมาก
สามค่ะโอเค
ปรบมือ โอ้โหหล่อด้วยใจบุญด้วย
โอ้โห
นี่
ซื้อไปฝากใครเนี่ย
แนวโน้มว่าซื้อมาให้แฟนที่บ้านชัวร์
ของคุยได้ไหมเนี่ย ซื้อไปฝากใครอยากรู้
แหมพี่เจขวัญ
ต้องถามดู
เห็นหนุ่มหล่อไปไม่ได้พี่เจขวัญกระเป๋าหนัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้วยใช่ไหมสวัสดีครับ
ครับผม
เอาแบบแถมมดไปด้วยหรือไม่เอาดีคะไม่เอาใช่ไหมคะ
ดูสายตาพี่เขาบอกว่าอย่ายุ่งกับฉันเลย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปกับคนใจบุญหน่อย โอ้
นี่ครับเจ้าของตุ๊กตาลายของโป
นะครับ ได้เลย
20,000 บาทเดี๋ยวเราจะมีกล่องมาให้ใส่เองเลยครับผมมีกล่องรับบริจาคในด้านหลังนะครับ
ใช่ครับ
หนูกำลังจะบอกว่าให้ใส่ไว้ในกระเป๋า
ขอเชิญกล่องรับบริจาคนิดนึงครับผม
ขอกล่องรับบริจาคหน่อยครับ
เอาเดี๋ยวให้นับให้ เอานับข้างหน้า
พี่เขาบอกขอ
เอาเดี๋ยวไปข้างล่างเดี๋ยวไปข้าง
เลยครับ
รูดบัตรขอรูดบัตร
ล่าง
โอเค
ได้ไม่ชาร์จไม่ชาร์จไม่ชาร์จ
ขอบคุณครับโอเคครับ เรียบร้อย
โอเค อ่ะปรบมือหน่อยครับอีก 20,000 ให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับตุ๊กตาลายของน้องโปนะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้เจ้าของนับทีละใบเลยดีกว่า
ไม่นำเงินสดมา
เอาจริงเปล่า
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โอ้โห
นี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 11,000
11 12
แล้วเอา 12
13 14 15 16 17 18 19 20
โอเค20,000 บาทขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นะคะขอให้
ค่ะ
แฟนเล่นให้สนุกนะคะ
เปล่าจริงๆไปเล่นเอง
อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราให้โปรโมทฝากไว้นิดนึงดีกว่ามาร่วมงานประสานใจช่วยภัยน้ำท่วมกันนะครับ
รู้อ่านตามนี้เลยได้ไหมคะ
ได้
มีอีกหนึ่งช่องทางมาบอกงานนะคะสำหรับใครที่ซื้อเสื้อไม่ทันก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทค่ะมอส
ย้
ใช่ค่ะ ชื่อบัญชีนะคะ RS ประสานใจช่วยภัยน้ำท่วมนั่นเองนะคะ เลขบัญชีนะคะ 128 ค่ะ 4159249 นะคะ ธนาคารกรุงเทพสาขาถนนดินแดงนะคะ
ถ้าเกิดมดพูดเร็วไปฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรนะคะ เรามีกล่องรับบริจาคอยู่ตลอดเส้นทางเลยใน
ใช่ค่ะ
ทั้งในห้างนี้ทั้งข้างนอกเลยนะคะยังไงก็ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็เอาเงินหยอดในกล่องได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากๆครับโฟและมดด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณโปรโมทด้วยครับ
ครับผมตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลายๆสถานที่เรามีกล่องรับบริจาคไปทั่วเลยนะครับ